จะฝ่าแล้วนะ ในที่สุดก็ได้ออกโรงแล้ว <laughs> ปล่อยตัวไปตามความรู้สึก ขอวาดลวดลายหน่อยนะ วิ่งเล่นโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร พาใจของเราไปหาความสนุก Smash Monster Lift กลิ้งไปกลิ้งไป เมียวเมียวเหงา อีกแค่สามสอง หนึ่ง ปัง โอ้โหเจ้าพวกตัวประกอบ การจดจ่อกับการท้าทายของฉัน Monster Dash
ฮึชาแล้ววันนี้อยู่กับผมใน map Blue Lock Rivals แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว เอ็น อี แอล Nel Bachira ซึ่งเขาอยู่ในระดับ Mythical โอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพื่อนๆที่สุ่มไม่ได้แล้วก็ไปที่ร้านนี่ได้เลย ร้านไอ้ตีเล็ก ร้านบริการกดไก่ตัน Blue Lock Rivals มีทั้งสุ่มสไตล์หนึ่งบาท สไตล์ระดับ World Class ดอนโลเรโซ แล้วก็อิโตชิซาเอะระดับ Mythic ก็มีเช่นกัน แล้วก็ยังมีอีกมากมายให้ทุกคนได้ไปเลือกซื้อ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โอเค แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเนลบาจิระเนี่ยมีโฟคืออะไร โฟของเขาก็คือเจ้า B Freestyle ซึ่งอยู่ในระดับ Mythic เช่นกัน โอกาสได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ใครที่อยากได้ก็กด rate เอาไว้ ออกยากมาก ผมสุ่มมาอย่างนานอะจริงๆ ซึ่งความสามารถของเขานี่เขาสามารถ dribble ได้สี่ที แล้วก็ cooldown dribble ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วในส่วนตัวที่ผมเล่นมานะ แล้วก็ทำให้ speed เวลาอยู่ในสนามเวลากดเข้า flow เนี่ยเร็วขึ้นด้วย ซึ่งเป็นสไตล์ที่โคตรจะขี้โกงอะแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือเวลาเวลาเราเดินอะไรเงี้ยก็เสีย stamina ยิ่งวิ่งยิ่งกดนี่ยิ่งเสีย stamina แต่ว่าเราบริหารได้ดีแล้วก็จะเป็น flow ที่ขี้โกงสุดๆเลย โอเค มากันที่ stat ของผมกันดีกว่า ตอนนี้ เอ็ม วี พี อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แล้วก็โกยิงไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะเลขสวยสุดด้วย สวยก็ stat ที่เหลือก็ประมาณนี้เลย อ่า แล้วก็จะมีพวกอีเวนต์อีเตอร์แต่ว่ามันผ่านมานานแล้ว เหลืออีกแค่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ซึ่ง ผมก็ตอนนั้นมันมีใครเซอร์แต่ว่าสุ่มไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปขอก็ได้ เล่นแบบประมาณเขาเรียกว่าอะไร เล่นยิงเข้าไป ยี่สิบห้า ก็เปิดได้หนึ่งครั้ง อันนี้ก็ ห้าสิบสาม ก็ยังไม่เปิด โอเค ไม่มีอะไรกันมากแล้ว ส่วนโค้ดก็ดูตามนี้ได้เลยครับ นี่ Bachira พอพิมพ์ไปปุ๊บก็จะได้ โอเค ไปดูกันดีกว่าว่า Bachira ของเราจะเก่งจะโหดแค่ไหน ไปดูกัน let's go โอเค เรามาดูกันที่เทคนิค skill C กันดีกว่า เวลาเรากดเนี่ยแบบไม่มีบอลมันจะกลายเป็นการวิ่งอย่างเงี้ยครับ เพิ่มความเร็ว แล้วถ้าสมมติว่าเราเข้าไปใกล้ศัตรูแล้วก็ก็จะกลายเป็นการแย่งบอลอย่างนี้เลย ระยะค่อนข้างไกลถ้าเราใช้กันดีๆนี่ค่อนข้างจะโกงเลยนะ เนี่ยปุ๊บ ได้ลูกเลย โคตรจะโกง ก็จะไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเขา dribble ทันเราก็หาขังให้ใช้งาน ส่วนเวลาเราได้บอลแล้วก็กลายเป็น skill เลี้ยงแทน แล้ว ไอ้เจ้า skill เนี้ยสามารถ ankle break ศัตรูได้ด้วย แต่ถ้าสมมติว่าศัตรูไม่เข้ามาแล้วก็เราทำการ วิ่งเข้าไปหันหลังเขาแล้วก็ทำให้เขาตัวหมุน ติด stun นะศัตรูไม่สามารถขยับได้ครับ ซึ่งเป็นเทคนิคใหม่ของ Blue Lock Rivals ซึ่งเวลาเรากดซ้ำอีกทีนะก็จะกลายเป็นท่ายิงแบบเมื่อกี้เลย ซึ่งไอ้ท่าท่านี้ก็คือ มันจะแบบว่าเด้งบอลไปข้างหน้า แล้วก็ยิงบอลไปตาม หน้าจอที่เราเลือก ถ้าเราหันลงล่างก็จะยิงลงล่าง ซึ่งถ้าเราหันขึ้นข้างบน มันก็จะยิงขึ้นข้างบน เผื่อเพื่อนๆไม่รู้แล้วเอาไปปรับใช้ก็เอาไปใช้กันได้ ส่วนต่อไปแล้วก็เป็นการยิงแบบระยะไกล เนี่ยเพื่อนๆก็หันสูงประมาณนี้แล้วก็ยิงได้เลยครับ เปิดเกมมาปุ๊บปุ๊บกด skill อะไรเงี้ยก็ยิงได้เลย เวลาฝั่งข้ามเป็นบล็อกนะ ส่วนมุมที่ดีที่สุดก็ประมาณตรงนี้นะครับ เราจะเล็งไปที่มุมซ้ายไม่ก็มุมขวาของโก เนี่ยเลี้ยงไปปุ๊บแล้วก็ยิงอย่างนี้เลยครับ ตามในคลิปเลยนะ มันทำกันง่ายๆมาก อ่ะ ก็จุดยิงประมาณนี้ปุ๊บ หรือว่าเราจะยิงไปข้างหน้าก็ได้ เพราะว่าไอ้เจ้า skill เนี้ยมันหันขึ้นบนหรือหันลงล่างก็ได้ หรือว่าเราจะหันข้างครับ แล้วก็ให้หลอกล่อศัตรูไปทางขวา แล้วเราก็ยิงไปทางซ้ายก็ได้ หรือจะเป็นแบบว่าการไปจ่อขนาดนี้แล้วก็ยิงหยอดเข้าไปเลย หรือจะเป็นการยิงหยอดแล้วให้โกรับ แล้วเราก็ยิงไปเฉียงไปทางซ้ายอย่างนี้ก็ได้ครับ คือเวลาไอ้เจ้า skill เนี้ยมันโดนใช่ไหมมันจะแบบดึงกลับมา อ่ะ เรามาดูกันที่เทคนิค skill B กันดีกว่า skill B เนี่ยเอามาช่วยซับในการยิง skill C ของเรา ซึ่ง skill B เวลาเรากดโดนศัตรูเนี่ยก็จะกลายเป็นทำให้เขาแบบหัวหมุนแล้วเนาะ แล้วก็ทิ้งหาศัตรูได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่เดินไปบอลมันจะโดนเท้านะ เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งเลยนะครับ เวลาศัตรูอยู่กันเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วเราแบบเดินไม่เขาเรียกอะไร เดินไม่ถูกจุดอ่ะ คือ เขาเรียกอะไรเพื่อนศัตรูอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ลูกของเราไปแบบฟรีๆก็ระวังกันด้วย ส่วนระยะ skill ก็ประมาณนี้เลย เป็น skill ที่ ถ้าสมมติว่ามีศัตรูเรียงอยู่สามคนเงี้ย หรือว่าห้าคนก็ตาม มันก็จะ stun ทุกคนเลย เป็น skill ที่หลบเก่งมากๆ โอเค เรามาดูกันสถานการณ์จริงดีกว่า เปิดมาผมได้ลูกก่อน กด skill V หลบไป แล้วก็เลี้ยงขึ้นไปข้างหน้าครับ เลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆ เลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงหน้าประตูแล้วครับ ทำการกด skill C หยอดไปทางขวา แล้วก็ยิงไปทางซ้าย แต่ว่าในกรณีที่โกเขารับไม่ทัน ก็จะกลายเป็นลูกหยอดที่ทำประตูไปเลยนะ อ่ะ อันนี้เปิดมาปุ๊บ โกเขารับได้แล้วไงอ่ะ ดึงลูกกลับมาอยู่ดี skill แบบว่าค่อนข้างโกง อ่ะ อันนี้เพื่อนส่งลูกมาให้ผม ไม่ใช่เพื่อน ใครก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ ได้อันนี้มา อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างโฟนะ คือแบบว่ากดได้สี่รอบอ่ะ โคตรจะขี้โกงแล้วทำการกด skill B มากด skill C ต่อ ยิงหยอดไปทางซ้ายแล้วยิงไปทางขวา แต่เข้าแล้วแต่ลูกซ้ายนะ เปิดเกมมาฝั่งข้ามได้ลูกก่อนครับ อ่ะ เขาก็เลี้ยงไป ส่งลูกให้ อ้าว <laughs> แต่เพื่อนเขาไม่ตอบสนองแต่เพื่อนผมตอบสนองแล้วทำการส่งลูกมาให้ผมแล้วจังหวะนี้ผมก็วิ่งขึ้นไปครับวิ่งขึ้นไปข้างหน้ากด skill C เลี้ยงกด skill หยอดไปทางขวาแล้วยิงไปทางซ้าย อันนี้เปิดเกมมาผมได้ลูกก่อนกด skill V ไปครับแล้วโอ้โดนไอคุตะคุบมาแต่ไม่เป็นไรครับเรายังได้ลูกอยู่แล้วกด skill C ไปครับกด C หยอดไปทางขวาแล้วยิงไปทางซ้ายครับ มันเป็น skill ที่หลอกล่อศัตรูได้ค่อนข้างจะเก่งเลยนะอ่ะอันนี้ผมก็สไลด์มาเนาะแล้วก็เลี้ยงไปครับ กดโฟเล็กน้อยเพิ่มความเร็วนิดหน่อยกด skill C ครับหยอดไปตรงกลางเลยครับแล้วก็ยิงไปทางขวา คือโกเขาต้องเลือกนะว่าเขาจะเล็งเขาจะตะคุบซ้ายหรือตะคุบขวาหรือตะคุบหน้าแต่ถ้าเขาตะคุบหน้าขึ้นมาแล้วโดนลูกหยอดแล้วก็ ฟรีประตูไปของเราอ่ะอันนี้เราก็กด skill V มาครับหลบไปแบบหล่อๆเนาะอุ้ยโกก็พุ่งออกมาแต่ว่าผมหาโอกาสยิงไม่ได้เนาะฝั่งข้ามก็เป็นตัวกันเหมือนกันอ่ะแล้วกด skill C อุ้ยโกพุ่งมายิงไปข้างหลังแล้วก็ยิงเข้าประตูที่ผมต้องหลบ skill เขาอย่างนั้นไม่ใช่อะไรไอโกคนนั้นเป็นไอคุ คือเวลาเข้าไปใกล้นี่โดนตะคุบแน่ อ่ะอันนี้เพื่อนผมยังไงจังหวะนี้ ยิงไปอ่ายิงเบี้ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรับต่ออุ้ย skill V หลบมา ตามด้วย skill C หยอดไปทางขวาแล้วก็เข้าไปเลยครับนะ คือบางทีโกมันก็ต้องเลือกนะว่าจะรับลูกหยอดหรือไม่รับเลยหรือตะคุ่มเลย อ่ะอันนี้เพื่อนส่งลูกให้ผมผมได้ลูกมาครับกดหลบมาครับหักขาไปหนึ่ง step แล้วก็ยิงไปทางขวาครับแล้วก็ตามไปด้วยซ้าย อ่ะอันนี้ผมเปิดมาผมได้ลูกก่อนอ่ะกดเลี้ยงมาครับกด skill C หลบไปอุ้ยหมุน <laughs> ยิงเลยถ้าเป็นโกเป็น bot เนี่ยเรายิงได้เลยครับแค่เปิดเปิดมากด skill ก็ยิงได้เลยอ่ะโกเขาเดินคุ้มมาเนาะแต่ไม่โดนผมก็กด skill หลบไปแล้วก็กลับไปเตะแบบสวยๆ อันนี้เปิดมายังไงผมได้ลูกก่อนครับแล้วก็อุ้ยโดนไอคุอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรเพื่อนผมได้ลูกอยู่ไอคุตะคุบเพื่อนแต่ไม่โดนเพื่อนทำการส่งลูกให้ผมผมกด skill V หลบไปแล้วตามเลยวิ่งขึ้นไปหน้าครับแล้วกด skill C ครับเลี้ยงหลอกเด้งไปทางขวาแล้วยิงไปทางซ้ายกูนี่โดนหลอกไปตามๆกัน อันนี้เปิดเกมมายังไงเพื่อนผมส่งลูกมาแบบระยะไกลแล้วผมก็เก็บลูกมาครับจังหวะนี้ไงกด skill V หลบไปครับกระโดดเล็กน้อยยิงไปทางซ้ายแล้วก็ยิงไปทางขวาครับ หลอกซ้ายแล้วยิงขวาก็เวลาเราพุ่งมาอะไรเงี้ยโกอาจจะ panic ได้อะไรอย่างนี้อ่ะจังหวะนี้ยังไง โอ้ตอนนี้โซ่โมงมาแล้วผมรับลูกมาครับแล้วก็เลี้ยงขึ้นไปข้างหน้าเลยครับจังหวะนี้กด skill V หลบไปหัวหมุนกันสองคนจังหวะนี้แล้วกด skill V ครับกดเลี้ยงกันรัวๆครับเลี้ยงเราเลี้ยงได้สี่รอบไม่มีการโดนดึงไม่มีอะไรแน่นอนแล้วตามด้วย skill C ต่อแล้วตามด้วยหยอดไปทางซ้ายแล้วก็ยิงไปทางซ้ายต่อ รอบนี้ไม่หลอกขวาครับยิงไปเลย <laughs> เป็นคนตรงๆอ่ะจังหวะนี้ยังไงเพื่อนส่งลูกมารับลูกอย่างสวยงามกด skill C ต่อหยอดไปทางขวาอุ้ยโกพุ่งมาอย่างนี้ยิงไปทางซ้ายต่อ <laughs> ค่อนข้างที่จะ อะไรครับเนี่ยแบบโกงจัดอ่ะ อันนี้เพื่อนเขาส่ง direct shoot มาให้ผมผมก็รับลูกมาครับกดโฟมาแล้วกดหลบไปหนึ่ง step สอง step สาม step สี่ step แล้วตามด้วย skill C ครับโกพุ่งเข้าอย่างนี้ก็อุ้ยโกรับได้แต่ไม่เป็นไรเรายังดึงบอลมาแล้วยิงไปทางขวาอยู่ดี จังหวะนี้อ่ะผมแย่งลูกมาครับ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไปปุ๊บกด skill V มาคือเวลาเรากด skill แบบ dribble ไปแล้วอะไรเงี้ย ศัตรูเขาก็จะแบบมีความคิดที่จะแบบกดสไลด์ใส่เราเราก็ทำการกด skill V เพื่อคัด เขาได้แล้วก็วิ่งกันไปหาโอกาสทำประตูได้สำเร็จ จังหวะนี้เพื่อนก็ส่งลูกมาแล้วผมก็รับลูกมาอย่างสวยงามแล้วก็เลี้ยงไปครับฝั่งตรงข้ามมีทั้งดอนมีทั้งไอคุช่วงนี้ดอนระบาดด้วยโปรดระวังกันด้วยแล้วก็กด skill C มาหลอกไปทางซ้ายแล้วก็ยิงไปทางขวาครับ สวยงามจริงๆเปิดเกมมาอันนี้ผมได้ลูกก่อนกด skill V หลบไปครับอ่ะเขาเลยเลี้ยงกันไปตรงๆนะครับอ้าวกองหลังก็ถอยอย่างนี้เราก็กดยิงไปอุ้ยโดนดึงโดนพุ่งไม่เป็นไรครับ skill เรายัง ติดอยู่แล้วก็ยิงไปทางขวาไปสวยๆอันนี้เปิดมาเขาได้ลูกก่อนแล้วผมก็แย่งมาครับแล้วก็เลี้ยงไปครับโอ้โหหักขากันรัวๆครับโฟร์นี้สุดที่โกงโดนดอนเรียบร้อย ตัวตัวปรับมาใหม่ยังโหดอะดอนนะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนแก้สถานการณ์ส่งลูกมาให้ผมได้อยู่ดีแล้วผมก็เลี้ยงขึ้นไปครับ ฉายเดี่ยวอย่างนี้กด skill C ไปหลอกไปทางขวาแล้วก็ยิงไปทางซ้ายเรียบร้อย step ง่ายๆครับ เราจะหลอกไปเราจะหลอกยิงซ้ายหรือขวาก็ได้ขึ้นอยู่กับความรู้ของเราแล้วก็ความคิดของเราเนาะอ่ะเราก็หยอดไปโกรับได้แล้วไงอ่ะดึงบอลกลับมาแล้วยิงไปทางขวาแบบสวยๆจังหวะนี้เพื่อนส่งมาครับอ่ะเราก็ได้ลูกมาแล้วเราก็ตอบสนองต่อความหวังของเพื่อนวิ่งขึ้นไปไม่น่าแบบชิวๆครับอ่ะโอเคถึงจุดตรงกลางแล้วก็หยอดไปตรงกลางครับแล้วก็ยิงไปทางซ้าย จังหวะนี้ Bachira นี่ ปรับมาใหม่ขึ้น mythic นี่โกงสุดๆสมแล้วเราที่เป็นเนลในขณะที่เนลอิสกิโดน nerf นะ <laughs> โอเคแล้วเราก็เลี้ยงขึ้นไปข้างหน้าครับกด skill C ไปหยอดไปทางขวาไม่รับลูกอย่างนี้ก็เข้าไปได้ลูกแรกเลย โอเคจังหวะนี้เบคอนได้ลูกก่อนแล้วยังไงก็อุ้ย <laughs> เมื่อกี้เขากดเนลดีไปไกลเลยอุ้ยอุ้ยโอ้โห step เลี้ยงแบบ Bachira เรียบร้อยแล้วก็ยิงไปแบบสวยๆโกเป็นบอลอย่างนี้ก็ยิงระยะไกลเลยเลยเนาะ skill Bachira เนี่ยมีสามารถทำ ankle break ศัตรูได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็แบบว่ามี skill หลบค่อนข้างเยอะแถมยังมี skill ยิงสุดโกงอย่างนี้ด้วย โกงขนาดไหนให้ในคลิปมันเล่าอะนะ โอเคจังหวะนี้เบคอน ใช้ skill อิสกิพุ่งมาแล้วผมก็แย่งมา แล้วจังหวะนี้ยังไงกด Q dribble ไปแล้วก็เลี้ยงไปครับกดโมงนิดหน่อยสไตล์ Bachira แล้วก็เลี้ยงไปครับอุ้ยเพื่อนจะแย่งผมทำไมเนี่ยตกใจนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับแล้วจังหวะนี้กด skill C มาครับหยอดไปทางซ้ายครับแล้วก็ยิงไปทางขวาโอ้โห skill สุดโกงจังหวะนี้เพื่อนยิงเข้าไปเดี๋ยวศัตรูรับได้แล้วจังหวะนี้เบคอนยังไงอ้าวพุ่งออกมาอย่างนี้คาถานารูโตะโอ้โห สไตล์อุจิฮะแล้วก็กดยิงไปแบบสวยๆครับ <laughs> นายมั่นใจในความเร็วนายมากเกินไปถ้าสมมติว่า Bachira อยู่ในในสนามนะ จังหวะนี้ยังไงเพื่อนส่งหรือไม่เพื่อนไม่ส่งแต่เพื่อนบอกยิงเลยละกัน อ่ะจังหวะนี้ยังไงอุ้ยโกพุ่งออกมาอย่างนี้อุ้ยผมได้ลูกมาโอ้โหโดนโกจะคุบกลับอุ้ยโกคิดว่าจะรอดแล้วกด skill C ไปครับแบบไม่มีบอลแล้วก็แย่งมาโอ้โห นายอย่าเพิ่งรุนแรงดิโกรธเกินบางที <laughs> ชนผมตอนนี้ลูกเข้าไปแล้วด้วยนะโอเคจังหวะนี้ยังไง อุ้ยเพื่อนโดนผลักจะได้ลูกแต่ไม่เป็นไร นั่นก็เพื่อนผม <laughs> แต่เขาเอาจริงนะเวลาอยู่ในเกมเนี่ยบางทีก็เป็นฝรั่งบางทีก็เป็นเพื่อนใน Discord ใครที่อยากเล่นกับผมก็จอยๆกันมาได้ครับอยู่แทบตลอดโอเคจังหวะนี้ถึงหน้าโอ้โห เพื่อน น้องๆหลายคนอาจจะโดนไคเซอร์แย่งงี้ พี่ถามว่ามันแก้อะไรได้ไหมแก้ไม่ได้ครับทำใจอย่างเดียว แล้วก็จังหวะนี้ยังไงหลอกซ้ายหลอกขวาแล้วก็ยิงไปเลย อ่ะจังหวะนี้เปิดมาผมได้ลูกก่อนเขาสไลด์อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรครับอุ้ยโกวิ่งมาจะกดสเอะอาร์มสวิปใส่แล้วแล้วไงอ่ะ กด skill V หลบไปก็มึนหัวไปแล้วก็ยิงแบบสวยๆจังหวะนี้ผมได้ลูกก่อนครับอ่ะโหม่งไปครับโหม่งซ้ายแล้วก็เลี้ยงหลอกไปทางขวานิดหน่อยแล้วก็สไลด์ขึ้นไปข้างหน้าครับกด skill C ครับหลอกไปทางขวาโดนไคเซอร์แย่งแต่ไม่เป็นไรครับเราแย่งไคเซอร์ก่อน <laughs> แย่งมาแย่งกลับไม่โกงอ่ะ โกมีหัวหมุนนะโดน combo อะไรอย่างนั้นแม่ อ่ะอันนี้เราก็เลี้ยงขึ้นไปข้างหน้าครับแบบชิวๆเลี้ยงขึ้นไปครับ เลี้ยงขึ้นไปครับเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆกด skill C มาครับถึงหน้าประตูแล้วหยอดไปทางซ้ายแล้วก็ยิงไปทางขวาแต่เข้าตั้งแต่ลูกท้ายแล้วไม่เป็นไรจังหวะนี้ยังไง โกนายจะวิ่งออกมาจริงๆหรอเรียบร้อยอุ้ยไคเซอร์นายลืมลูกอ่ะ บุ่มเรียบร้อยแบบสวยๆ จังหวะนี้ยังไงกาโร่โอ้โหกาโร่ก็ล่วงได้จังหวะนี้ปุ๊บ โอ้วิ่ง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  <laughs> เกือบโดนโดนโมงแต่ไม่เป็นไรครับยิงหลอกซ้ายมายิงหลอกขวามาอุ้ยอันนี้ผมเลี้ยงพลาดนิดน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังได้ลูกมาอยู่กด skill V ไปแล้วก็ยิงไปทางซ้ายแบบสวยๆจังหวะนี้ จี เค บอทของผมรับได้แล้วก็โยนลูกไว้ผมผมหักขาหนึ่ง step ครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปหน้าเลี้ยงไปโหม่งไปโหม่งไปเรื่อยๆครับอ่ะ จริงๆผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยโหม่งเท่าไหร่นะแต่ว่าเล่น Bachira นี่มันต้องโหม่งเนาะงั้นไม่งั้นไม่ใช่อ่ะแล้วก็ยิงไปทางขวาครับแล้วก็ยิงไปทางซ้าย เรียบร้อยขอเซฟสักหน่อยอุ้ยจังหวะนี้น้องน้องปะทูยังไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บกด skill V ลงมาอันนั้นคืออะไรนะ อุ้ยโมโหลากาได้ลูกมาแต่ไม่เป็นไรครับส่งลูกให้เขาแล้วก็เลี้ยงแย่งมาแล้วก็ยิงหยอดไปแบบเบาๆแล้วจังหวะนี้กาโร่ได้ลูกก่อนครับแต่ไม่เป็นไรเราแย่งมาครับแล้วก็เลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆครับเลี้ยงขึ้นไปอันนี้มีการใช้โฟดินเพราะว่าตอนนั้นยังสุ่มโฟ Bachira ไม่ได้แล้วจังหวะนี้กด skill C หลบมาอุ้ยบาโร่โหม่งได้ไม่เป็นไรครับดึงลูกกลับมา แล้วก็ได้ประตูไปแบบสวยๆอุ้ยอันนี้เขาถอยไปตั้งรับไคเซอร์กดสไลด์มาผมกดหักขาไปครับจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงอ้าวกาโร่อุ้ยโหม่งไม่โดนเราสามารถกดถ้ากดดีๆนะ skill V ของ Bachira สามารถหลบโมดอนได้ แต่ถ้าดอนคนไหนเล่นเก่งก็ทำใจนะเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็กด skill V หลบมาครับ แล้วก็ปุ๊บยิงซ้ายหลอกขวาแล้วก็ยิงซ้ายไปทีครับ skill V เนี่ยมัน stun หมู่หลายคนก็ค่อนข้างดีครับเวลาศัตรูมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย คือเขา stun แล้วเขาก็อยู่ข้างหลังเราแล้วยังไงเขาก็ตามไม่ทันนอกจากเขาจะ arm sweep ใส่อย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับเรามี skill C อยู่ครับอ่ะอันนี้ก็กดไม่ติดนะไม่เป็นไรแล้วก็ยิงไปทางขวาครับ โอเคอันนี้เปิดเกมมาผมได้ลูกก่อนเขายังยืนมึนอยู่แต่ผมก็ทำให้เขามึนต่อแล้วจังหวะนี้ยังไงกด skill C มาครับไคเซอร์ก็หยุดยกไม่อยู่จังหวะนี้ผมยิงขึ้นไปข้างบนกำแพงแล้วก็โหม่งไปแบบสวยงาม ไหน อันนี้มันทำยากหน่อยแล้วก็ใช้ยากหน่อยแต่ว่าใครฝึกๆก็ทำได้ อันนี้ผมยิงเข้าไปแบบเทคนิคขั้นสูง แล้วก็ยืนมองไคเซอร์แบบงงๆ แล้วลูกก็ spin เข้าโกลแบบสวยๆ จังหวะนี้ผมได้ลูกก่อนแล้วจังหวะนี้แย่งกันเก็บไข่กันทำไมก็ไม่รู้ แต่ที่เรารู้ผมขึ้นหน้าไปครับ ขึ้นหน้าไปครับ จังหวะนี้ก็เลยกด skill C ครับ หลอกไปทางขวาครับ แล้วก็ยิงต่ำไปทางซ้ายครับ ลูกต่ำเป็นลูกที่เร็วนะ ลูกโด่งเป็นลูกที่รับยาก โอเค จบกันที่เทคนิค ซี วี ไปเรียบร้อย เรามากันที่เทคนิค Awake กันดีกว่า ซึ่งเวลาเรากดก็จะเป็นแอนิเมชันที่ไม่มีเสียงสุดเท่ <laughs> เท่หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็พอได้อยู่นะ ก็แอ๊กไป โอเค skill C เวลาเรามีบอลก็จะกลายเป็น skill เลี้ยงผ่าศัตรูครับ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูหมุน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 อย่างนี้ได้เลย ซึ่งไอ้เจ้า skill เนี้ย ถ้าสมมติว่าศัตรูเลี้ยงมาในขณะที่เรากด skill ก็จะกลายเป็น Ankle Break ส่วนไอ้เจ้า skill เนี้ย ถ้าสมมติว่าเราไม่มีบอล มันก็จะเป็นท่าวิ่งอย่างนี้นะครับ ทีมงานใหม่ทำแอนิเมชันออกมาค่อนข้างแข็งนะ แต่ก็ไม่เป็นไร skill ดีก็ว่าไปอย่าง อ่ะ ซึ่งไอ้เจ้า skill เนี้ยเราสามารถใช้แย่งได้ แต่ถ้าสมมติเขากด dribble ทันเราก็ขาหักเช่นกันนะ ระวังกันด้วย ต่อไปเราผมขอข้ามไปที่ B Style แล้วกัน ไอ้เจ้า skill B Style B Shot ไอ้ Free Style B Shot เนี่ย <laughs> ระยะยิงตรงนี้จะเป็น perfect ที่สุด ไม่ถึงกับ perfect ที่สุดหรอก แต่เป็นระยะยิงที่สามารถเข้ามุมสามเหลี่ยมได้ ซึ่งไอ้เจ้า skill เนี้ยต้องการศัตรูในการอยู่ข้างหน้าเราด้วย แล้วเวลาเรากดปุ๊บก็จะเป็น animation อย่างนี้เลยครับ เวลาเราเล็งก็เล็งไปที่มุมซ้ายแล้วก็มุมขวาเนาะ ต่อไปเป็น skill V ครับ ไอ้เจ้า skill เนี้ยเวลาเราหันลงพื้นนะ แล้วเรากดเนี่ย ลูกก็จะไปตามหน้าที่เราหันนะครับ อ่ะ ผมยืนลงพื้นนะ ปั๊บ ลูกก็จะเด้งอยู่กับที่ครับ เห็นไหม แล้วก็เราอาจจะโมงหรือว่าทำอะไรต่อไปก็ได้ ซึ่งแบบเช่นเดียวกันครับ ถ้าสมมติเราหันขึ้นฟ้าแล้วเรากด skill V เนี่ย มันก็เป็นการยิงขึ้นฟ้าแบบโคตรจะสูง โอเค ก็ผมที่ทำอย่างนี้เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่ามันเล็งได้นะ บางทีน้องๆอาจจะยิงต่ำหรือว่ายิงอันนี้ มันก็ไม่ใช่เกิดอะไรเป็นเพราะว่าเราเล็งนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้า skill เนี้ยถ้าเราหันหลังแล้วก็ยิงก็ทำได้เช่นกัน ส่วนระยะยิงที่ค่อนข้างจะดีก็ประมาณนี้นะครับ เราอาจจะเล็งไปเนาะ แล้วก็กด skill ulti มา อ่ะ พอกดเสร็จแล้วก็ตามด้วย spam B ไปเลยครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าสมมติเราเล็งตรงกลางโกลเหมือนที่ผมเล็งในคลิปนะ มันก็จะเข้ามุมสามเหลี่ยมแบบที่เห็นนะครับ เป็นลูกที่ค่อนข้างแรง แล้วก็เลือกได้ว่าจะยิงขึ้นฟ้าหรือยิงลงล่างหรือยิงมุมไหนก็ได้ครับ โอเค เปิดมาสถานการณ์จริงกด skill V มาเลยครับ แล้วก็ยืนอยู่ในจุดที่เราพร้อมที่จะทำประตูแล้ว แล้วก็บิดไหล่เล็กน้อย พยักหน้านิดหน่อย แล้วก็ อ่ะเข้าสู่แอนิเมชันสุดเท่อ่ะจังหวะนี้แล้วก็กด skill B ไปครับ ไอ้เจ้า skill B เนี่ยเราไม่สามารถเล็งขึ้นฟ้าหรือว่าลงล่างอะไรเงี้ยอย่างนี้ได้นะมันจะล็อกอยู่ที่มุมเดิมนะครับไปมุมสามเหลี่ยมโกยังไม่ทันได้ขยับ อันนี้เขาเปิดมาเขาได้ลูกก่อนแล้วเขาก็ทำให้ผมมึนงงไปแต่ไม่เป็นไรโอ้ย โดนพระมงใส่เมื่อกี้ อุ้ยโอ้โหส่งให้ด้วยสายฟรีที่จริงใจงี้รักเลยอะจังหวะนี้ยังไงกด skill B ต่อเลยครับต่อจากเมื่อกี้เราใช้ C ไปแล้วเนาะเฮ้ยเราใช้ B ไปแล้วเนาะแล้วกด B ต่อแล้วก็เล็งไปทางซ้ายครับยิ่งใกล้ยิ่งดีแต่ใกล้มากๆเขาก็จะรับง่ายนะถ้าสมมติเขามาสแปมข้างหน้า อ่ะ อันนี้ก็เปิดมาผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ยังไง ผมก็ยืนเต้นไปเต้นให้โกงงแล้วก็เล็งไปข้างหลังครับแล้วก็กด skill ไปครับ อ่ะอันนี้มีเสียงเพื่อนผมคัดจมูกเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรอ่ะแล้วเรากดทำการกด skill B ไปเลยครับโกบางคนเขาไม่รู้อ่ะเขาอาจจะแบบโยนเกมอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยไอ้นี่กด skill ulti ผิดฝั่ง แต่จริงๆแล้วนะ ถูกฝั่งแล้วล่ะ <laughs> จังหวะนี้ยังไงกองหลังเขาวุ่นวายแล้วก็ลูกเด้งมาแล้วผมก็กด skill C แบบไม่มีลูกมาแล้วก็กดบวกโฟมาก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันอ่ะแล้วเราก็เลี้ยงขึ้นไปครับแบบชิวๆเลี้ยงไปเนาะ แล้วถึงจุดยุทธศาสตร์แล้วกด G ไปเลยครับนวดไหล่เล็กน้อย อืมอันนี้ขออนุญาตเร่งความเร็วแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วตามด้วย skill B ไปแล้วครับอืม กดใส่ใครไม่รู้จังหวะนี้กดใส่วิญญาณ ไปเลยครับ ตุ่มมุมขวาแบบสวยๆเนาะ
แล้วมันเป็นช่วง
แล้วจังหวะนี้ยังไงเพื่อส่งลูกมาให้ผมผมรับลูกมาอย่างสวยงามแล้วก็ยืนจุดยุทธศาสตร์ครับแล้วก็เล็งไปทางขวาเนาะแล้วทำการกดนวดไหล่มา แล้วก็กด spam B ครับ พอเรารู้ตัวว่าเรากด skill เสร็จแล้วกด spam B ครับ คนเยอะมากเดี๋ยวโดนดอนมงกดไป
ไม่ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ่า แล้วก็
เข้าตอนนี้ก็เข้าไม่ได้เซิร์ฟเต็ม
เข้าสู่แอนิเมชันสุดโหด แล้วก็ปัง ยิงไป แบบสวยๆล้มกันนาว จังหวะนี้ยังไงเปิดมาผมได้ลูกก่อนกด Q dribble มาครับแล้วก็ กด G ไปเลยครับแล้วก็นวดไหล่เล็กน้อย <laughs> เหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็นวดไหล่เอ้ยไม่ใช่นวดไหล่กด skill Q มาอุ้ยไม่มีใครพุ่งใส่ผมเลยดอนโอ้ดอนพุ่งมาอย่างเงี้ยสวย แต่ในกรณีอย่างเงี้ยถ้าโกเขาแบบมองเห็นแล้วก็เขาก็จะรู้แนวของเรานะโปรดระวังกันด้วย ยิงไปอ่ะโกยังไม่ทันได้ขยับลูกเข้าไปแล้ว จังหวะนี้ยังไงเบคอนได้ลูกก่อนแล้วผมก็แย่งมาครับ อืมแล้วก็เลี้ยงกันไปครับ ถึงจุดยุทธศาสตร์แล้วก็กด skill G ไปเลยครับเบคอนเขาวิ่งมาหาเราตรงหน้าพอดีเนาะ แล้วก็ spam B ได้เลยครับถ้าเขาอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ หมับแล้วก็ยิงไป แบบสวยๆจังหวะนี้ยังไงเปิดเกมมาเขาได้ลูกก่อนไม่เป็นไรครับอุ้ยผมสไลด์ไม่โดน
เดี๋ยว
โดนดอนโมงโอ้โห ดอนใน patch นี้นี่ค่อนข้าง โอ พี เลยนะแต่เขาก็ส่งลูกไปให้ผมแล้วจังหวะนี้ผมก็กด skill Q มาโดนไคเซอร์มาอะไรก็ไม่รู้มโหระกาปรับตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ เข้าสู่แอนิเมชันสุดเฮิร์ตอ่ะแล้วก็กด skill B ต่อ โอ้โหคน คนในเซิร์ฟนี้แบบมุมอย่างเยอะแล้วก็ยิงไปครับ
เตะเลย
เข้าแบบสวยๆ อาจจะมีเสียงน้องใน Discord บ้างนะทุกคน
あらあらまあまあ。
โอ้โอ้อาลาอาล่าเลย <laughs> อ่ะแล้วผมก็อยู่จุดจะแยกฐานแล้วก็อุ๊ยเกือบโดนมอนมอดอนอะไรเกือบโดนดอนโดเรโซโมงไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับกด skill B spam มา แล้วก็ปุ๊บเข้าแอนิเมชันสุดโหดแล้วก็ยิง เรียบร้อย โกที่ยืนสแปมตรงกลางก็ไม่สามารถรับลูกอย่างนี้ได้นะ นอกจากเขาจะยืนถูกจริงๆนะแล้วจังหวะนี้ยังไงหักขาหนึ่ง step ครับแล้วก็ยังไงต่อกาลูเขาไปยืนประจำตำแหน่งแล้วยังไงจังหวะนี้ผมกด skill G มาครับ อ่ะเข้าสู่ awake เรียบร้อยตามด้วย skill V นะครับ <laughs> ยืนยืนเป็นเขาเรียกอะไรยืนดูเป็นจงกรมเลยจังหวะนี้แล้วก็มับเข้าไปทางขวา แบบสวยๆอ่ะจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงโอเคผมได้ลูกมาแล้วครับเพื่อนส่งลูกมาให้ผมแล้วผมก็กด skill Q ตามด้วย skill G มาครับ แล้วก็ spam V ไปเลยครับ skill V เนี่ยกดจากตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องการศัตรูแล้วเราก็ยิงไปแบบทางขวาแบบแรงๆเพราะมันใกล้ด้วยแหละมันก็เลยแบบค่อนข้างจะเร็วนะจังหวะนี้ซุปเปอร์ไซย่าขั้นสี่ก็สกัดผมไม่ได้แล้วก็ขาหักไปแล้วผมก็เข้าสู่ cutscene จังหวะนี้ไง จังหวะนี้ยังไงต่อแล้วก็สแปมไปครับอื้อหือกว่าจะกดโดน อ่ะแล้วเราก็คว้าน น้องเรดิตมาต้องทำการกด ulti มาแบบสวยๆหมับมุมขวา บนแบบหล่อๆจังหวะนี้ยังไงผมได้ลูกมากด skill V หลบไปครับ อ่ะแล้วก็ กดเข้า cutscene อีกเช่นเคยกดเข้าสู่ awake เล่นคลิปเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วย skill B ไม่มีใครเข้ามาใกล้โอ้โหกดขนาดนี้ยังอีกโอเค ทำการเข้า cutscene สุดเท่อีกครั้ง หมับเข้าให้ รอบนี้ไปทางซ้าย <laughs> จังหวะนี้ยังไง อ่ะเขาได้ลูกก่อนแล้วผมก็ แย่งมาโอเคแล้วกด skill V ไปมึนคู่มึนสองสยองขวัญแล้วก็ทำการกด skill G ไปครับเมื่อกี้ผมเล็งต่ำนะแล้วผมจะทำการกด skill V ต่อหมับ โอเค แล้วจังหวะนี้ยังไง หมับเข้าให้ อุ้ยโหดอน เกือบโดนแต่ไม่เป็นไร โอเคมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่าได้ความรู้แล้วก็เทคนิคกลับไปใช้กันบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณที่คอย support ผมมาตลอดทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube แล้วก็สำหรับคนที่ขอเนลอีสกิกับไคเซอร์แล้วก็ เนลตอนแรกทำไปแล้วนะแต่ว่ามาโดน nerf มาก็อยากจะทำสิ่งใหม่ๆให้เพื่อนดูมากกว่า โอเคส่วนผมมี เทคนิคของอิกาโกริไว้ด้วยใครอยากดูก็บอกผมไว้ได้นะเดี๋ยวจะตัดเอามาลงให้ โอเค ต่อไปก็คงเป็น คลิปของ Bachira เคมิโคกับ โอโตยะ โอเค ขอบคุณอีกทีนะครับที่คอยติดตามผมมาตลอดแล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบใครดูมาถึงตอนนี้ก็บอกผมได้ จะเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผม ขอบคุณครับทุกคน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกันบ๊ายบาย